สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะ วันนี้ผมก็ จะมา บอกเนาะว่าฮีโร่ตัวไหนที่ได้รับ buff มาเนาะในซีซั่น5เนาะ สำหรับซีซั่น5 patch นี้เนาะ ฮีโร่ที่ได้ buff มามีอยู่2ตัวเนาะ2ตัวที่ได้ buff มาเนี่ยก็คือ ระยองเนาะซองระยองเนาะ มันอาจถูกใช่ไหม ระยูซองระยองเนาะ ก็ระยูซองระยองเนี่ย ที่ได้ buff มาเนาะก็คือ สิ่งที่ได้รับมาก็คือ มีโอกาสรักษาเนาะเพิ่มขึ้นเป็น 80% เนาะก็คือ skill ของ มายูซองระยองเนี่ย ได้รับเอฟเฟกต์แก้ทางยุทธวิธีเนาะก็คือเมื่อถูกโจมตี โดยการโจมตีพื้นฐานเนาะจะสร้างเป็น damage เวทเนาะก็คือ counter damage จากการโดนโจมตีพื้นฐานนะ damage เนาะDMG 100% เนาะขึ้นอยู่กับเวทด้วยเนาะ แก่ผู้โจมตี1ครั้ง นอกจากนี้ยังมีโอกาส 40% เนาะที่จะรักษาฮีโร่พันธมิตรสุ่ม1รายอัตรารักษา 80% เนาะ เมื่อก่อนเนี่ยมันอยู่ที่ 70% เนาะตอนนี้มันขึ้นเพิ่มอัตรารักษาขึ้นมาอีก 10% เป็น 80% เนาะ แล้วก็ลด damage กายภาพเนาะฮีโร่ที่โจมตีมันอะ ประมาณนี้สิ่งที่ได้ buff มาก็คือ buff อัตรารักษาขึ้นมาอีก 10% เนาะสำหรับ ระยูซองระยองเนาะ ส่วนอีกตัวเนาะที่ได้ buff มาในซีซั่น5นี้เนาะก็คือ ตัวไหนนะ ไปไหนละ หาก่อนนะฮีโร่เยอะเกิน จำแทบไม่ได้นี่ ตัวที่ได้ buff มาเนาะในซีซั่น5เนาะ ก็คือฮันนิบาลเนาะ ฮันนิบาลเนี่ยได้ buff มา ก็คือ เมื่อก่อนเนี่ย stack ของฮันนิบาลเนี่ยมันจะ เก็บ stack ได้แค่3 stack เนาะ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น4 stack เนาะเพิ่มขึ้นมา4 stack เนาะ skill ของฮันนิบาลจะออกมาสไตล์นี้เลยเมื่อพันธมิตรสร้าง DMG ครบ3ครั้งเนาะก็คือเราโจมตีศัตรูครบ3ครั้งเนี่ยจะมีโอกาสเนาะ 100% เนาะที่ทำให้พันธมิตร1รายได้รับตัวช่วยทับซ้อน1อันเนาะ อาจเปิดทำงานได้ถึงสุด4ครั้งต่อ turn เนาะปกติเนี่ยคือ skill อันเก่าของมันเนี่ยก็คือ stack มันจะได้แค่3นะแต่ตอนนี้เพิ่มมาอีก1 stack เนาะ ในครั้งต่อ turn เนาะ ตัวช่วยทับซ้อนแต่ละอันจะทำให้ damage กายภาพเนาะ สู้รบที่จะได้รับในครั้งต่อไปเนี่ยลดลง 7% เนาะขึ้นอยู่กับเวทของฮันนิบาลด้วยเนาะ ตัวช่วยทับซ้อนจะลดลงไป 1 อันแต่ละครั้งที่ได้รับ DMG เนาะก็คือ ถ้าเราโดน stack มันมีอยู่4 stack อะถ้าเราโดนตี4ครั้งเนาะมันก็จะช่วยลดครั้งละ 7% 7% ไปเรื่อยๆเนาะ ก็จะทำให้เราได้รับ damage น้อยลงนั่นแหละ แล้วก็ฟื้นฟูทหารได้จำนวนนึงเนาะอัตรารักษา 70% ขึ้นอยู่กับเวทเนาะตัวช่วย สามารถทับซ้อนสูงสุดเนาะ3ครั้งเนาะอันนี้ การ heal เนี่ยทับซ้อนสูงสุดได้3ครั้งเนาะลด damage เนี่ยทับซ้อนสูงสุดได้4ครั้งเนาะ แล้วก็อัตราการ heal ของฮันนิบาลเนี่ยได้ buff มาเนาะ ได้ buff heal แรงขึ้นมาเนาะรู้สึกว่าตอนนั้นมันจะประมาณ50อะอัตรารักษาที่50อะเพราะถ้าเกิดถ้ามันเป็น 100% มันก็จะโกงไปอะเนาะ ตอนนี้มันก็ได้ buff มานะประมาณ70เนาะ ฮันนิบาลก็เป็นตัว ช่วยลด damage เนาะแล้วก็เป็นตัว heal ตัวนึงดีเหมือนกันเนาะ แล้วก็ stack มันทับซ้อนได้อะปัญหามันอยู่ที่ถ้า stack มันทับซ้อนได้สูงกว่านี้อาจจะน่าเล่นอยู่นะ แต่ตอนนี้ stack มันเต็มที่ตอนนี้มันยังได้แค่4เองเนาะ ก็ยัง ผมยังมองว่ายังเป็น tier รองอยู่เนาะ ประมาณนี้2ตัวนี้เนาะที่ได้ buff มาในซีซั่น5เนาะ สำหรับใครเนาะที่สนใจจะลองเอาไปเล่นเนาะก็เอาไปเล่นได้เนาะ2ตัวที่โดนได้รับ buff มาเนาะก็คือรายูซองระยองเนาะแล้วก็ฮันนิบาลเนาะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แหละครับผมถ้ามีข่าวสารอะไรเข้ามาใหม่เนาะเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเนาะขอบคุณครับ